ความคืบหน้าเรื่องของจ่านิวคุณผู้ชมคะหรือว่าคุณสิรวิชญ์ เสรีธิวัฒน์แกนนำกลุ่มนักศึกษาประชาธิปไตยใหม่เมื่อวานนี้นะคะถูกควบคุมตัวขณะที่ไปเข้าร่วมกิจกรรมงานฟุตบอลประเพณีธรรมศาสตร์จุฬาครั้งที่ 71 นะคะแต่ว่าล่าสุดค่ะทางตำรวจนั้นให้ประกันตัวจ่านิวไปได้นะคะด้วยวงเงินประกัน 10,000 บาทค่ะทางด้านของสารวัตรนะคะทางสถานีตำรวจรถไฟธนบุรีค่ะพันตำรวจโทภาคภูมิเดชะเรืองศิลป์บอกนะคะว่าสาเหตุที่ต้องให้ประกันตัวจ่านิวออกไปเพราะว่าวันนี้ค่ะ 14 กุมภาพันธ์เป็นวันหยุดราชการทำให้ไม่สามารถนำตัวจ่านิวไปฝากขังที่ศาลทหารได้อีกอย่างก็เพื่อเป็นการลดการเผชิญหน้ากันหรือว่าการชุมนุมบริเวณสถานีตำรวจรถไฟธนบุรีนะคะ
ค่ะก็เดี๋ยวจับตาดูกันนะคะเพราะว่าตามที่ได้นัดมาก็จะต้องส่งตัวผู้ต้องหาในวันจันทร์ที่ 15 กุมภาพันธ์ก็คือตั้งแต่ช่วงเช้าเวลา 8:30 น.เนี่ยแหละค่ะแล้วค่อยนำตัวส่งกับอัยการศาลทหารกรมพระธรรมนูญแล้วสั่งฟ้องต่อไปการจัดการของทางตำรวจนี้ก็สอดคล้องกับคำให้การของทนายความสิทธิมนุษยชนคุณคุ้มเกล้าส่งสมบูรณ์ที่พูดถึงโดยภาพรวมเนี่ยนะคะบอกว่าการจะมาควบคุมตัวตามหมายศาลทหารกรุงเทพคือสามารถนำตัวส่งศาลได้เลยแต่ว่าอย่างที่ชี้แจงกันไปคือติดวันหยุดราชการก็เลยสุดท้ายโดนคุมตัวก่อนแล้วเดี๋ยววันจันทร์เนี่ยแหละค่ะค่อยส่งไปยังศาลต้องบอกคุณผู้ชมนะคะบอกว่าที่โดนจับกุมครั้งนี้เพราะว่าก่อนหน้านี้โดนหมายเรียกมาแล้ว2ครั้งค่ะเพราะว่ากรณีที่จะเดินทางไปที่อุทยานราชภัฏนะคะก็เป็นการฝ่าฝืนคำสั่งของคสช.
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าทางจ่านิวเนี่ยนะคะก็ไม่ยอมเดินทางมาให้การตามหมายเรียกจนตอนนี้ก็เลยต้องโดนควบคุมตัวเนี่ยแหละค่ะตามที่กำหนดไป
ค่ะเมื่อวานนี้ช่วงวินาทีที่ถูกจับกุมนะคะที่การแข่งขันฟุตบอลเนี่ยนะคะทางจ่านิวก็ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวเพราะว่าเมื่อวานนี้ผู้สื่อข่าวเยอะลงพื้นที่ไปสำรวจบรรยากาศกันนะคะก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้จะเข้ามาร่วมอยู่ในขบวนพาเหรดล้อการเมืองแต่ว่าช่วงระหว่างที่จะเข้าประตูมานี่เกิดเรื่องวุ่นวายนิดหน่อยผลักกันไปผลักกันมาจ่านิวก็เลยเดินเข้ามาอยู่ในขบวนด้วย
ค่ะ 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 คือตอนแรกก็คือตั้งใจว่าแค่จะไปร่วมงานเฉยๆเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ไปเป็นประจำทุกปีแล้วคือตัวเองเนี่ยคือก็เป็นนักเรียนเป็นนิสิตของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ด้วยก็ไม่ได้มีเจตนาเกี่ยวกับเรื่องของการเมือง
ค่ะ ค่ะตำรวจก็จับกุมตัวไปนะคะก็นำตัวขึ้นรถแท็กซี่เขียวเหลืองไปที่สน.เลยนะคะแต่ว่าล่าสุดนี่ได้รับการประกันตัวออกมาแล้วเดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้นะคะเพราะว่า 15 กุมภาพันธ์นะคะทางตำรวจก็บอกว่าจะต้องส่งตัวจ่านิวไปที่อัยการสายทหารนะคะกรมพระธรรมนูญ
ค่ะ